ก็ วันนี้ก็คือ
รู้เรื่องขึ้นเยอะมากแล้ว
ขวบ5 เดือนครับ ซึ่งน้ำหนักเนี่ยก็
10 กว่าโลแล้วอะ
10กว่าแล้ว นะครับ ก็ไม่คาดคิดว่าจะต้องอุ้มยาวนานขนาดนี้ นะครับ ก็ล้าเหมือนกัน แต่ว่าโชคดีที่ กล้ามแขนค่อนข้างเยอะ
เฮ้ย
ทำมาเป็น
ฝึกมาแล้วฝึกมาแล้วฝึกฝนมา
ทำมาเป็น
แขนสั่นเลย
แต่ที่เราอุ้มอยู่หน้าเราดูหน้ามืดนะ
เหงื่อแตกเลยเห็นพี่เธอ
ดูแบบเนี้ย
หนัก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 จริงนะครับ
ตัวแน่นนิดนึง
แต่ก็ถือเป็นการบริหารร่างกาย
แต่ย้อนกลับไปตอนออกงานเราต้องคุยกับเขายังไงว่าวันนี้จะพามาออกงาน
บอกว่า พยายามคุยว่าพามาเล่นมาเที่ยวครับ
พามาเล่นมากกว่า
แต่พอเขาเห็นจริงเขารู้สึกว่านี่คือการท่องเที่ยวเหรอพ่อ
แล้วอธิบายยากไหมครับเข้าใจไหมว่าที่พาออกมา
เข้าใจ
จริงๆก็ยังแบบเหมือนอาจจะยังไม่ได้เข้าใจขนาดนั้น 100%
คือเขาไม่รู้หรอกว่ามันเป็นงานอ่ะแต่เขาก็คือ
ว่ามันคืองาน
เวลาเราพาออกมานอกบ้านเราก็จะบอกว่าไปเที่ยวเสมอซึ่งเขาเป็นคนชอบเที่ยวชอบนั่งรถเล่นชอบมาเที่ยวแต่วันนี้คิดว่า อย่างโลล่าเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จนะเพราะว่าอยู่ในงานได้ยาวเลยโดยที่ไม่ร้องไห้กลัวเสียงดังอยู่แล้ว แล้วก็เจอจังหวะที่มันเป็น
โห
ใช่
ควัน
พุ่งมา
เข้าไปหลังจากนั้นก็คือ
ขึ้น
ไปเลย
ยาว
ควบคุมอะไรไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้เลยใช่
ใช่ค่ะยาวๆ
จริงๆเราสองคน กังวลมากการพาลูกมาออกงาน
จริงๆก็นิดหน่อยค่ะว่าเพราะว่าจริงๆช่วงเวลาเนี่ยน้องอ่ะนอน6:30ซึ่งจริงๆตอนนี้เป็นเวลาน้องแล้วเราก็ไม่เคยแบบให้น้องอ่ะนอนเลทมาก่อนก็ลุ้นเหมือนกันค่ะว่าจะเป็นยังไงแต่ก็แบบโอเคกว่าที่คิดเลย
ออกงานแรกแล้วเข็ดเลยไหมคะ
ก็ตื่นเต้นดีค่ะ ยังไม่ได้เขียนมากแต่ตื่นเต้นมากกว่า
ใช่ครับแต่ว่าก็จริงๆชอบให้น้องได้ออกงาน
ใช่
เพราะว่าเขาก็
ให้เขาแบบเจอคนเนาะ
เจอคนเจอสังคม
เจอคนเห็นแสงสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วอย่างแบบงานที่มันมีคอนเซ็ปต์อะไรแบบนี้
น่ารักดี
ผมว่าเขาน่าจะตื่นตาตื่นใจเพราะว่าเอาลำพังที่อยู่แค่บ้านเรา จะเหมือนแบบทุกอย่างจะเงียบสงบเหมือนอยู่ในป่าอยู่ในถ้ำมากๆเขาออกมาเจอแบบนี้ก็จะรู้สึกว่าสมองได้พัฒนานิดนึง
อย่างนี้แสดงว่างานหน้าเราต้อง recap เองไหมว่าต้องไปฝึกฝน skill ตรงไหนเพิ่ม
ก็คงฝึกอะไรไม่ได้
ไม่น่าจะฝึกได้
ฝึกอะไรไม่ได้ใช่นอกจากวิดพื้นเยอะ
ใช่ค่ะ
แต่หลายคนก็ชื่นชมแพตตี้คืออุ้มลูกด้วยหลายคนยังแซวแพตตี้เลยว่ามีลูกแล้วจริงเหรอเพราะอุ้มลูกมาเหมือนแบบหน้าเรายังเด็กมากแต่อุ้มน้องมาแบบ
โอ้ยขอบคุณค่ะ เราก็พยายามแบบ ให้เด็กเหมือนน้องเขา เด็กเหมือนลูก
ทำยังไงให้เด็กมันลูก
งงใช่ไหม ทำไงใช่ไหม มาจากใจอะหนูว่า
เรารู้สึกดีใจมากหลายคนชมว่าตรงเลยว่าเราไม่แก่ไปเลยหน้าเราไม่เปลี่ยน
ก็ขอบคุณมากค่ะเพราะว่าก็เป็นหลายๆสิ่งที่ทุกคนอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลายๆคนก็จะชอบมาถามว่าแบบทำยังไงเลยแต่แพทก็แบบ แพทก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไงแต่ก็พยายามบอกว่าจริงๆเราก็พยายามแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยจากข้างใน มั้ง ไม่รู้เกี่ยวไหม
มันก็มาเรียนมันด้วย
ดื่มน้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
แดนเป็นไงบ้างกับภรรยาเราหน้าเด็กตลอดเวลา
ดูแลตัวเอง
แสดงว่าแดนก็
อ่ะแล้วถ้าแพทไม่อยู่ตรงนี้ล่ะพี่แดน
ก็จะตอบแบบนี้ครับ
นี่
แสดงว่าเราก็ยืนยันว่า แพตตี้ต้องมาที่หนึ่งลูกก็ต้องตามมา
เมื่อวาน
number one เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ เมื่อคืนก็ยังบอกเขา
บอกว่ายังพี่อยากฟังขอยุ่งเลยบอกเขาว่าอะไรนะ
เมื่อวาน เมื่อวาน
อีกคนนึงนะ
เพราะ ไม่ใช่ ไม่ก่อน เพราะว่าช่วงนี้ลูก โดยเฉพาะลูกสาวติดผมเยอะมาก แล้วก็มีอะไรก็จะวิ่งหาผม บ่อยๆนะครับก็พยายามจะบอกเขาว่าโอเคเราก็รักลูกนะแต่ว่าเราก็ยังรักเขา มากๆที่สุดอยู่เหมือนกัน มีกำลังใจเพราะว่าจะเป็นฟอดใหญ่สุด
เหมือนของอร่อยต้องเก็บไว้กินก่อน
ใช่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 
แล้วค่ะ
หลายคู่ก็จะมีวิธีการสวีทกันอะไรเงี้ยเรามี การสวีทอะไรไหมแบบ
ต้องเติมกันยังไง เติมแดนเติมแพตตี้กันยังไง
ก็กอดกันบ่อยๆกอดหอมบอกรักอันนี้ก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็อะไรที่เคยทำตั้งแต่ตอนที่คบกันจนแต่งงานก็ยังต้องทำเหมือนเดิม ครับ
ความถี่ในการทำมันยังไง หมายถึงว่าแบบวันละกี่ครั้งบ่อยไหม
คำถามดูชี้นำ
ไม่ใช่หมายถึงว่าทำก่อนได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ทุกครั้งที่รู้สึก ทุกครั้งที่มีอารมณ์
เฮ้ยเดี๋ยว
อารมณ์ก่อนอารมณ์
รัก
อยู่ไปใจ
ใน part ของน้องอะค่ะเริ่มแบบพัฒนาการเริ่มชอบดนตรีเริ่มชอบ
เริ่มไปที่ทางไหน
จริงๆพัฒนาการของน้องตอนนี้ยังแบบดูเป็นแต่ละเดือนเลยค่ะเพราะว่าแต่ละเดือนก็คือจะเปลี่ยนเรื่อยๆช่วงนี้ชอบแบบนี้ช่วงนี้ชอบแบบนี้สลับกันไปค่ะแต่ว่าช่วงเนี้ยที่แบบกำลังลุ้นอยู่ก็คือเขาเริ่มจะพูด ใช่ค่ะก็เริ่มค่อยๆฝึกให้เขาพูด
ส่วนเรื่องความชอบที่ถามใช่ป่ะครับก็คือ อย่างโลล่าอันเนี้ยจะมาทางสายเต้น สายร้องตอนนี้เวลาอุ้มอยู่นะครับเขาจะเริ่มทำเพลงบ่นอะไรฮึมฮัมฮึมฮัมของเขาไปเรื่อยๆแล้วแล้วเวลาเดินก็เดินอยู่คนเดียวเขาจะแบบ
ถ้าเจอเพลง
เขาจะไล่ลำไปเรื่อยๆส่วน
สะบัดสะบัด
ลิก้าเขาจะชอบพวกแบบ เครื่องยนต์กลไกพวกแบบพวกรถพวกอะไรแล้วก็เขาจะชอบเตะ
รถ
ไม่เตะพ่อนะ คือเตะลูกฟุตบอลอะไรที่มันกลมๆเขาจะเตะครับเขาหวังว่าเขาจะโตขึ้นเป็นนักฟุตบอล
แล้วกีฬา
ระดับโลก
พ่อบอกว่าอยากไปต่างประเทศอยากให้ลูกเป็นนักบอล
เหรอ ตอนนี้คือเตรียม
เรื่อง พัฒนาการต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของการให้น้องเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ใส่รองเท้าถอดรองเท้า ใส่เสื้อสวมเสื้อเราพยายามจะเทรนเรื่องการเริ่มให้เข้าห้องน้ำโคจีให้บอกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในของพี่บีมเขากังวลเรื่องค่าเทอมทางเรากังวลไหมเพราะเราสองคนเลยเรื่องค่าเทอม ไม่กังวล ทำไมดูแห้งจังเลยอ่ะ
เราทำได้ ทำได้
ได้ค่ะ
พี่แดนแพทตี้ของกล้องนี้นะคะ โอเคจ้า
ก็มีด้วยนะคะนี่นะคะ1 2 3 1 2 3ค่ะ